สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องeboon Channel สำหรับวันนี้นะคะใครที่ไม่มีลุคแต่งหน้าไปทำงานวันนี้ดูอีบุญได้ค่ะการแต่งหน้าในวันนี้นะคะก็จะใช้เครื่องสำอางหลักสิบนะคะถึงหลักร้อยนะคะแต่งยังไงให้ดูสวยแพงแบบ counter brand เลยค่ะทุกคนไปดูกันได้เลยค่ะอันดับแรกนะคะอีบุญจะขอเป็นลงตัวนี้เลยนะคะเป็น Face to Face Collagen and Vitamin C White Serum นะคะทุกคนหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ค่ะ เราก็จะขอลงเป็นตัวกันแดดของนัชชานะคะทุกคนหาซื้อได้นะคะหลอดละ100 กว่าบาทเองนะคะทุกคนลงตัวนี้ได้เลยค่ะ จะใช้เป็นตัวนะคะคอนซีลเลอร์นะคะของ Fit Me นะคะเบอร์ 20ค่ะก็จะใช้บริเวณที่เราอยากให้มีความสว่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะขอลงเป็นตัวรองพื้นนะคะเบอร์ 228 นะคะซึ่งเขาบอกว่าเป็นผิวแทนนะคะก็ลงตัวนี้นะครับ เสร็จแป้งค่ะของสีวนานะคะผลนี้นะคะแป้งตลับนี้บอกเลยว่าอีบุญใช้จริงนะ เสร็จแล้วก็ปัดเอาแป้งออกนิดนึงมันอาจจะดูขาวเกินนะแต่มันก็ไม่ได้ขาวเพราะว่ากล้องมันเสร็จแล้วนะคะอีบุญก็จะขอ shading นะคะด้วยของ ODBO นะคะทุกคนด้วย palette นี้เลยนะคะตอนนั้นจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่แต่ก็ไม่เกินหลักร้อยนะคะตัวนี้ เสร็จแล้วนะคะอีบุญก็จะใช้เป็นคิ้วตัวนี้นะคะทุกคนหาซื้อได้ในคลองถมทั่วไปนะคะ20 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคนนะคะหรือ25 บาทก็จำไม่ได้ค่ะแล้วก็เหลาให้เป็นหัวประมาณนี้เห็นไหม นะคะให้เขียนง่ายนะคะเดี๋ยวอีบุญจะใช้ตัวนี้เขียนโครงคิ้วนะคะทุกคน นี่เราก็จะเขียนโครงคิ้วประมาณนี้นะคะก็จะเติมสีฝุ่นเป็นแบบประมาณฝุ่นนะคะเพื่อที่จะเติมเต็มคิ้วให้เราให้เต็มนะคะแบบเหมือนเราระบายสีตรงช่องประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนคิ้วของเราเมื่อเติมเต็มแล้วนะคะแต่ถ้าใครไม่มีคิ้วก็สามารถที่จะร่างขึ้นมาก่อนนะคะทุกคนไม่ต้องแบบซีเรียสอะไรก็ร่างคิ้วขึ้นมาเขียนคิ้วที่ตัวเองถนัดนะคะทุกคนต่อไปนะคะอีบุญจะใช้ตัวนี้นะคะในการปัดคิ้วนะคะอันนี้ซื้อในแบบวสันต์ก็มีนะคะทุกคนเป็นสีแบบย้อมคิ้วนะคะทุกคนจะออกเป็นสีน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะนี้ ทำสันจมูกเล็กน้อยนะคะ ด้วย palette เดิมนะคะของ ODBO ที่ใช้ในการ contour หน้านะคะทำสันจมูกเล็กน้อยนะคะ เพื่อความโด่งนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเราจะใช้เป็น palette ตานะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ทุกคนสั่งมาจาก Shopee นะคะ ทุกคนเราคิดว่าตัวไหนเป็นสีชมพูเราก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ อีบุญจะใช้เป็นตัวสีชมพูประมาณนี้นะคะ ทุกคนในการลงเปลือกตาชั้นแรกเข้าไปเลยค่ะ ใช้เป็นตัวนี้นะคะของ b w i t นะคะนี่ก็ซื้อตาม ซื้อได้จากคลองถมนะตอนนั้นทุกคนบอกเลยว่าใช้ดีนะคะ ทุกคนแต่จะใช้เป็นลิปสติกไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าใช้เป็นลิปได้แต่คือลองใช้แล้วไม่รอดนะคะ แต่อีบุญจะใช้เป็นตัวแค่ตัว shimmer นะคะ เพื่อที่จะทำให้ดวงตาเราดูแบบมีความฟรุ้งฟริ้งขึ้นมานะคะ จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนอีกตัวหนึ่งไม่ได้ใช้นะคะ ทุกคนเพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันออกเป็นสีส้มนะคะ นะคะดวงตาของเรานะคะ เราก็ไปทำให้เหมือนกันแล้วนะคะทั้งสองข้างนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากรีดตานะคะ ด้วยตัวเป็นของ Life Ford นะคะ ในการกรีดตาในครั้งนี้นะคะ ทุกคน ค่ะเราก็จะดัดขนตานิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะทุกคน ใช้ตัวนี้นะคะ Wet and Wild นะคะ จะใช้เป็นตัวบริเวณหัวตานะคะ ให้ดูมีความ shimmer ให้ดูแบบประกายเล็กน้อยนะคะ ให้ดูตาแบบเบิกเนตรนิดนึง นะคะใครที่อยากให้จมูกเราดูแบบว่าพุ่งอีกนะคะก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ Wit and Wild นะคะหาซื้อได้นะคะที่วสันต์นะคะทุกคนพุ่งมากเบอร์อะไรนะคะทุกคนเบอร์ 319B นะคะ สวยมาก ปัดแก้มนะคะด้วยสีชมพูพริ้งนะคะทุกคนผสมกันได้เลยนะคะไม่ต้องปัดเยอะนะคะทุกคน ลิปในวันนี้นะคะทุกคนเราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะเป็นชอช่อนะคะเป็นลิปที่หาซื้อได้ในเซเว่นทั่วไปนะคะทุกคนเราจะใช้เบอร์ 01 นะคะอีกครั้งหนึ่งนี้นะคะ ไปแอบติดขนตามาเล็กน้อยนะคะเพื่อความสะพรึง นะคะเสร็จแล้วนะคะก็สามารถฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะของ MDI นะคะ190 บาทนะคะไปหาซื้อได้นะคะฉีดเพื่อความล็อกนะคะเครื่องสำอางเรานะคะ เสร็จแล้วก็ไปจัดแต่งทรงผมก่อน เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะไปจัดแต่งทรงผมมาเรียบร้อยนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าไม่ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเหมือนกัน <laughs> นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอีบุญทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ใครอยากแต่งตามนะคะก็ไปแต่งตามได้นะคะกลับไปย้อนดูคลิปได้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ